สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันเช้าวันอังคารนะคะทำกิจกรรมกันหรือยังคะเอาละค่ะใบงานวันนี้ไม่ยากเลยค่ะ เด็กๆค่ะวันนี้คุณครูจะให้จับคู่ภาพสิ่งมีชีวิตกับที่อยู่อาศัยนะคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็แบบที่เด็กๆเห็นเลยค่ะ สามารถเคลื่อนที่ได้เคลื่อนไหวได้ มีการเจริญเติบโตนะคะ สามารถหายใจได้ เช่นอะไรบ้าง สัตว์ นะพืช ต้นไม้ หรือแม้กระทั่งคนนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นเอง เอาละค่ะ ทีนี้วันนี้คุณครูมีรูปนก ปลา แล้วก็สุนัข ให้เด็กๆสังเกตให้ดีๆค่ะ ว่าที่อยู่อาศัยของมันคือที่ไหนบ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี อ่างปลา บ้านสุนัข แล้วก็มีรังนก เอาละค่ะ เมื่อเห็นแล้วมาทำพร้อมคุณครูเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เรียกว่าอะไร ทีนี้เราจะมาโยงเส้นกับ ที่อยู่อาศัย พร้อมแล้วนะคะ นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ค่ะ บนรังโยงไปหาเลยค่ะ ปลา นะปลาถ้าเรามาเลี้ยงก็จะอยู่ในตู้ปลาค่ะเด็กๆ หรืออยู่ในน้ำนั่นเอง สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ เราจะเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ ก็จะมีบ้านของสุนัขอยู่ เห็นไหมคะ กิจกรรมไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ คุณครูทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งรูปให้ครูดูด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ